สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสิบเรื่องที่รู้ดีกว่าไม่รู้เกี่ยวกับกระบองนะครับซึ่งก็จะขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะพูดถึงคอมโบการตีขาวแบบคร่าวๆนะครับอย่างที่สองจะพูดถึงท่าไล่กวดของกระบองนะครับซึ่งมันง่ายมากๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับอย่างที่สามจะพูดถึงการชาร์จนะครับระหว่างชาร์จคลิกซ้ายคลิกขวาไหนดีกว่านะครับอย่างที่สี่จะพูดถึงท่าควงทองนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก ว่ามันทำท่านี้ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่เล่นมานานแล้วรู้จักท่านี้แล้วก็สามารถข้ามเนื้อหาส่วนนี้ได้เลยนะครับอย่างที่ห้าจะพูดถึงท่าคู่นะครับผมก็คือกระบองเนี่ยสามารถใช้ท่าคู่กับหอกได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะ <laughs> อย่างที่หกนะครับผมจะพูดถึงเจดม่วง Jabbing นะครับอย่างที่เจ็ดจะพูดถึงกระบองเส้าหลินนะครับผมเป็นเจดม่วงนะแล้วก็ ข้อที่แปดเป็นเจดทอง Sky Pillar ข้อที่เก้าเป็นเจดทอง Merciless นะครับแล้วก็ข้อที่สิบจะแนะนำการหนีออกจาก fight ด้วยกระบองนะครับผมมาพูดถึงคอมโบเลยแล้วกันนะครับผมคอมโบของท่าตีขาวนะครับ เราจะใช้คลิกซ้ายเสยคลิกซ้ายและคลิกขวานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักสองรอบก่อนนะครับแล้วมาอธิบายกันคลิกซ้ายเสย คลิกซ้ายคลิกขวา โอเคนี่เราปรับให้บอทเป็นโหมดหลบแล้วนะครับจะสังเกตว่าบอทไม่สามารถดิ้นออกจากคอมโบนี้ได้เลยนะครับ อ่าสิ่งที่ผมเพิ่งทำไปนะครับก็คือคลิกซ้าย เสย คลิกซ้าย และคลิกขวานั่นเองนะครับผมก็คือเป็นคอมโบง่ายๆที่ใช้ติดแน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะอีกรอบนึงนะ โอเคลองหัดกันดูนะครับซึ่งคอมโบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถใช้ในโหมดโซโล่ก็ได้หรือว่าถ้าหากว่าได้เล่นทีมสามนะครับเราก็สามารถที่จะ ชะงักหนึ่งคนได้แบบชัวร์ๆแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเคซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมทำคอมโบนี้จนเซียนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเติมได้นะครับก็คือจังหวะที่ ลอยกลางอากาศนะครับผมเราคลิกซ้ายเรากดกระโดดและคลิกซ้ายนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นไหมครับว่าผมจะเติมการกระโดดเข้ามาอีกหนึ่งจังหวะนะครับอ่ะลองทำให้ดูอีกรอบนะ แต่ว่ามันทำยากนะครับอย่างเมื่อกี้ผมก็ทำพลาดไปรอบนึงนะ อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ทำยากขึ้นนิดนึงนะครับแต่ถ้าหากว่า เอาแบบชัวร์ๆเลยแค่นี้ก็พอครับ คลิกซ้ายคลิกขวา แค่นี้ก็พอแล้วแล้วค่อยมาเริ่มท่ากันใหม่ทีนี้ประเด็นต่อมานะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยู่ตรงเนินแบบนี้นะครับเราจะใช้คอมโบเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันจะพลาดนั่นเองนะครับ ก็ถ้าอยู่ที่เนินใช้คอมโบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับทีนี้วิธีแก้ปัญหาทำไงเราก็ใช้ท่าอะไรที่มันง่ายๆเลยนั่นเองนะครับอย่างเช่น คลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้ายแบบนี้ คลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้าย แบบนี้นะครับผม ทีนี้ถามว่าทำไมผมไม่เริ่มคอมโบด้วยคลิกขวา เพราะว่ามันทำไม่ได้นะครับผมเนี่ยเริ่มคอมโบด้วยคลิกขวาคุณผู้ชมเห็นไหมมันงัดไม่ได้นะครับผม เนี่ย มันงัดไม่ได้แต่คลิกซ้ายจะทำได้นะครับ เห็นไหมคลิกซ้ายทำได้ ลองให้ดูอีกรอบหนึ่ง ออกอ่าก็ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเปิดคอมโบด้วยคลิกซ้ายนะครับเพราะว่ามันติดชัวร์แน่นอนนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคลิกขวาจะไม่ติดเลยนะครับคลิกขวาก็ติดถ้าเล่นกับคนนะแต่บอทคือมันหลบได้แต่ถ้าเราใช้คลิกซ้ายนะครับและขนาดบอทยังหลบไม่ได้นะครับผม นั่นหมายความว่าคนโดนเนี่ยหลบไม่ได้แน่นอนนั่นเองนะครับนี่ก็คือคอมโบง่ายๆที่เอามาฝากกันสำหรับกระบองนะครับทีนี้มาที่ข้อที่สองกันนะครับผมข้อที่สองจะพูดถึงการไล่กวดนะครับกรณีเราไล่กวดศัตรูนะครับเราจะเริ่มด้วยคลิกขวาแบบนี้นะครับคลิกขวากรณีศัตรูวิ่งหนีเรานะพอคลิกขวาจะตีศัตรูโดนได้เร็วและง่ายกว่านั่นเองนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคลิกขวาไม่สามารถเปิดคอมโบได้นะครับ เพราะว่ามันจะหลบได้ มันจะงัดไม่ได้อ่าทีนี้คุณผู้ชมต้องมาชั่งน้ำหนักกันเองแล้วนะครับว่าจังหวะนั้นเราจะคลิกซ้ายเพื่อเข้าคอมโบหรือว่าจะคลิกขวาเพื่อไล่กวดโดยปกติแล้วเวลาศัตรูเลือดน้อยๆเขาจะหนีนะครับช่วงที่เขาหนีเนี่ยเราคลิกขวาจะโดนง่ายกว่านั่นเองนะครับเพราะว่ามันยาวและตีกลางอากาศได้ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อที่สองก็ให้จำไว้ว่าถ้าคุณผู้ชมไล่กวดศัตรูให้คลิกขวานะครับผมแต่ถ้าต้องการที่จะคอมโบนะครับให้คลิกซ้าย อ่าประมาณนี้นะครับผมทีนี้ไปที่ข้อที่สามกันนะครับผมข้อที่สามผมได้พูดไว้ว่าชาร์จอันไหนดีกว่านะครับบอกไว้เลยว่าคลิกขวาดีกว่านะครับ เพราะว่าชาร์จคลิกขวามัน จังหวะเปิดให้โดน parry มีน้อยกว่านะครับอย่างเช่น ปึ๊กปึ๊กปึ๊กแบบนี้นะครับคือมัน ปล่อยฟ้าแค่ไม่กี่จังหวะนะครับก็คือมีโอกาสที่เราจะโดน parry ได้ น้อยกว่าการชาร์จคลิกซ้ายนะครับเพราะว่าชาร์จคลิกซ้ายมัน ปล่อยฟ้ารัวมาก ด้วยความที่ปล่อยฟ้ารัวขนาดเนี้ย มันเลยทำให้ มีโอกาสที่เราจะโดน parry ได้นั่นเองนะครับโดนยังไงอย่างเช่นผมกำลัง ตีอยู่แบบนี้นะครับถ้าศัตรูเขาสลิงมาแล้วกด parry นะครับผมเราจะโดน parry ทันทีเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลยฝากไว้ว่าชาร์จคลิกขวา ดีกว่าคลิกซ้ายนั่นเองนะครับจบเร็วกว่าแล้วก็ทำ damage ได้แรง อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับผมซึ่งมันแรงเท่ากันเลย อ่าแรงเท่ากันเลยนะครับผมเลยแนะนำคลิกขวาเพราะมันจบเร็วกว่าแล้วก็ โอกาสที่โดน parry น้อยกว่านั่นเองนะครับผมอีกอย่างหนึ่งจังหวะสุดท้ายที่เราเหวี่ยงเป็นท่าม่วงเนี่ยศัตรู parry เราไม่ได้ด้วยนั่นเองเพราะเป็นการโจมตีม่วงนะครับมาถึงข้อที่สี่นะครับผมข้อที่สี่จะแนะนำการลำทองนะครับก็คือท่านี้ชาร์จคลิกขวา คลิกขวารัวๆจะเป็นการลำทองนะครับผม ซึ่งผมจะสอนวิธีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นเก่าที่รู้วิธีทำอยู่แล้วข้ามไปข้อต่อไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้จะอธิบายสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม วิธีในการเข้าลำทองนะครับผมแนะนำงี้เลยแล้วกันด้วยความที่ผมบอกว่าชาร์จคลิกขวาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้กับชาร์จคลิกขวานะครับให้คุณผู้ชมกะจังหวะการชาร์จนะครับผม หนึ่ง สองแบบนี้ เริ่มใหม่ หนึ่ง สองให้ชินนะครับผมเพราะเราจะไปปล่อยจังหวะสองใส่ศัตรูนะครับอ่ะหนึ่ง สองคลิกขวารัวๆ อ่าข้อดีของท่าลำทองนะครับก็คือศัตรูที่โดนลำเนี่ยเขาจะเสียเวลาลอยกลางอากาศนานนะครับหมายความว่าเพื่อนเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมาต่อได้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมกำลังควงทองอยู่แล้วเพื่อนเรามาชาร์จกระบี่ใส่นะครับก็จะเป็นการเติม damage ได้ดีมากๆเลยนั่นเองแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชาร์จหนึ่ง สอง และคลิกขวาไม่โดนศัตรูนะครับเราจะลำแค่จังหวะเดียว เมื่อกี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราชาร์จโดน มันจะยาวเลย โอเคนี่คือข้อแตกต่างนะครับผม ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับการลำทองนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปชาร์จหน้าศัตรู หนึ่ง สอง ตรงๆแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเราจะโดนแพรี่นั่นเอง เวลาเราจะเข้าท่าลำทองหรือว่าจะชาร์จนะครับควรเป็นจังหวะที่ศัตรูกำลังสู้กับเพื่อนเราอยู่อย่างเช่น เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วเราเข้าข้างหลังนะครับผม เนียนๆ เราจะสามารถเข้าลำทองได้แบบปลอดภัยนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าลำทองนะครับเป็นท่าที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ทำ damage ได้ดีแล้วก็ยกศัตรูได้นานด้วยนั่นเองนะครับซึ่งท่าลำทองเมื่อสักครู่เนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วย Jade Merciless Havoc นะครับผม Jade ทองเดี๋ยวเราค่อยคุยกันที่ข้อที่เก้านะครับมาที่ข้อที่ห้านะครับผมก็คือท่าโจมตีของหอกกับกระบองนะครับ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผม ไม่ค่อยอยากให้เพื่อนๆรู้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ตามคลิปนะรู้ดีกว่าไม่รู้นะครับว่ามันมีท่านี้ด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคลิกซ้ายกดเลขสองคลิกซ้ายรัวๆ อ่านี่คือ ท่าประสานนะครับผมก็คือหอกกับกระบองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสลับไปเป็นกระบองได้เหมือนกันอ่ะผมใช้หอกนะครับ กดเลขหนึ่งกลับไปเป็นกระบองกดเลขหนึ่งปุ๊บคลิกซ้ายรัวๆ โอเค นี่คือรู้ดีกว่าไม่รู้นะครับก็คือเป็นท่าที่ดูเท่ดูดีนะแต่เวลาไปเล่นจริงคือมันใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น รู้ไว้ว่ามันใช้ได้แต่ว่าไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับผม โอเคประมาณนี้ผมขอไปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเป็นท่าที่รู้ไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับผม มาที่ข้อที่หกนะครับผม Jabbing นะครับ อ่า Jade ม่วง Jabbing นะครับเป็น Jade ม่วงที่ดีมากๆเลยนะครับผมมันจะทำให้การชาร์จคลิกซ้ายเปลี่ยนไปนะครับผมจากเดิมที่เราตีรัวๆข้างล่างนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ป๊อก โคตรแรง <laughs> แรงมาก ทีเดียวแปดร้อยนะครับผมข้อดีก็คือแรงข้อดีอย่างที่สองก็คือด้วยความที่มันปล่อยฟ้าแค่จังหวะเดียวนะครับ ถ้าเขาจะแพรี่ผมเนี่ยเขาต้องแพรี่ในจังหวะนี้เท่านั้นเลยนั่นเองนะครับผมแล้วมันเร็วและเซอร์ไพรส์มากๆมีโอกาสที่ศัตรูอาจจะแบบ ไม่รู้เลยนะครับว่าเรามีท่านี้แล้วอยู่ดีๆก็โดนไปแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมี Jade นี้นะครับมันจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะทำ damage ได้แบบแรงมากหนึ่งฮิตแล้วก็การเคาะสักรอบสองรอบเนี่ยก็อาจจะทำให้ศัตรูแบบวูบได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะครับ
โอ้มันติดอะ
You ready for a show?
เฮ้ยโอ้โหคาร์เวอร์
เตียนติ
สวย
ใส่คาวิเวอร์เต้เต้คาวิเวอร์อยู่ตรงพี่
Even in armor, one must tread lightly.
อุ้ยตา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 ย
โอ้โหดักอะไรมาอีกอะ
อุ้ยโอ้โหดราก้อนไลท์
You got justice has been served.
อุ้ยสวย
เอ้า เอ้า
มันเก็บไปนั่นนะ
เอาอีกบ้าอีกบ้า
Even in armor,
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง <laughs> จะวิ่ง
นี่คือ Jabbing นะครับผมเป็น Jade ม่วงที่ผมมองว่า มันดีเท่า Jade ทองเลยก็ว่าได้นะครับผมทำให้การชาร์จคลิกซ้ายดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาเลยนั่นเองนะครับข้อต่อไปนะครับผมข้อที่เจ็ดนะครับกระบองเส้าหลินนะครับ อ่านี่ Jade นี้นะครับจะทำให้เราคลิกขวาครั้งที่สามจะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะครับผมคลิกขวาคลิกขวา ปอกปอก คือมันแรงมากเลยนะครับผมแรงมากๆแบบ พันหกโดยประมาณนะครับผม damage แต่อย่าลืมว่ามันต้องตีหนึ่งตีสองตีสาม ซึ่งโดยปกติแล้วธรรมชาติของผู้เล่นนารากะเนี่ย เขาจะไม่ยอมให้ตีสามนะครับเพราะว่าการตีครั้งที่สามเนี่ย เราจะโดนแพรี่นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้เนียนนะครับผมได้เนียนแบบ ลักไก่ตีสามและตีเสร็จเนี่ย และใช้ท่านี้นะครับมันทำ damage แรงมากเลยนะครับผม คือ ผมจะพูดไงดีอ่ะมันแรงแบบ มันแรงกว่า Phoenix Blast อีกนะครับผมในการออกครั้งที่สามอ่ะคือ damage มันเกือบพันนะครับ Phoenix Blast นี่ได้ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเองนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเส้าหลินไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากว่าต้นเกมมีติดตัวไว้ก็ได้นะครับ เวลามี Jade อะไรที่ดีกว่าค่อยทิ้งนั่นเองนะครับมาที่ Jade Sky Pillar นะครับผมข้อต่อไปข้อที่แปดนะครับ มาดูข้อดีของมันก่อนนะครับผม Sky Pillar จะทำให้เรา ใบ้ศัตรูได้นะครับ อ่ามันจะเปลี่ยนเป็นหนึ่ง สองเป็นแบบนี้แทนนะครับผม ซึ่งศัตรูที่โดน Sky Pillar เนี่ยจะติดใบ้นะครับผมในขณะเดียวกันนะครับตัวละครของเราเนี่ย จะได้รับการฮิวเลือดนะครับ โอเค ผม Sky Pillar นะ เห็นไหมครับเราจะได้ฮิวเลือดขึ้นมานั่นเองนะครับ ถ้าเลือดเต็มก็ไปฮิวเกาะตอนนี้ผมไม่มีเกาะไง <laughs> โอเคนี่ก็คือข้อดีของ Sky Pillar นะครับก็คือมันสามารถที่จะ ฮิวเลือดได้และใบ้ศัตรูได้นั่นเองนะครับทีนี้มาดูข้อเสียกันบ้างครับผมการใช้ Sky Pillar จะทำให้ตัวละครเราอยู่กับที่นะครับ เห็นไหมอยู่กับที่ หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมจะเข้าไป ชาร์จใส่ศัตรูเนี่ยคุณผู้ชมต้องเข้าไปประชิดเลยประมาณนึงนะครับแบบนี้เข้าไปใกล้ระดับหนึ่ง ประมาณนี้ อืมแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มี Sky Pillar นะครับ ดูข้อแตกต่างนะ ตัวละครเราจะพุ่งไปข้างหน้าได้ แบบนี้ ซึ่ง ผู้เล่นหลายคนเนี่ย ชอบการที่ตัวละครเราพุ่งไปข้างหน้ามากกว่าเพราะว่า มัน ผมจะพูดไงดีอะเนี่ยอย่างเงี้ย สมมติผมชาร์จตรงนี้นะ เนี่ยผมก็พุ่งไปโดนได้ หรือว่าผมจะใช้ในการพุ่งหนีก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ มันมีแบบ ทางเลือกมากกว่า เพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลว่าผู้เล่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเล่น Sky Pillar กันนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราพุ่งไม่ได้ ตอนที่เราชาร์จจังหวะสองนั่นเอง แต่มันก็มี ลูกเล่นลูกชนอยู่นะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณผู้ชมมี Sky Pillar เนี่ยบวกกับ Jabbing นะครับ ชาร์จคลิกซ้าย อ่า มันจะมีการหลอกนะครับ อย่างเช่น เราหลอกเหมือนเราจะปล่อยท่านี้ จริงๆ ไม่ใช่ หลอก หลอก <laughs> ใช้สักสองทีเนี่ยศัตรูก็หัวร้อนแล้วนั่นเองนะครับ คือเราใช้ Sky Pillar เพื่อหลอกครับ เนี่ยเพื่อหลอกมาปล่อย Jabbing นะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบ เกรียนมากเลยนั่นเองนะครับผม คือถ้าคุณผู้ชมที่เคยโดนมากับตัวน่าจะเข้าใจนะครับศัตรูเขาควงมาเหมือนจะปล่อย Sky Pillar แต่เขาปล่อย Jabbing มาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรหัวร้อนถ้าใครที่เคยโดนแล้วน่าจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นมุกนี้นะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้งพอครั้งที่สามนี่ไม่ควรนะครับผม ไม่ใช่ครั้งที่สามนี่ไม่ควรไม่ใช่อะไรก็คือถ้าเผื่อเราปล่อยครั้งที่สามอ่ะเขาจะรู้แล้วนะครับ ใช้เต็มที่คือสองครั้ง ใช้ครั้งแรกเขาจะงง ใช้ครั้งที่สองเขาจะไม่ทันตั้งตัว ใช้ครั้งที่สามเนี่ยเขาจะแพรี่แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือใช้แค่สองรอบพอ มุกนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sky Pillar แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าเราเล่นแบบ อยู่ในบ้านแคบๆ หรือว่าอยู่ในวงสุดท้ายเนี่ย Sky Pillar โอกาสโดนค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับผม มาที่ ข้อที่เก้านะครับผม Merciless Havoc นะครับ เลื่อนไปไหน นี่ Merciless อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะอัปเกรดท่าควงทองนะครับผม ให้มีคลื่นของกระบอกออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ใช้ไกลๆก็ได้นะครับ อ่า นี่เป็นหนึ่งใน Jade ที่ถ้าจัด tier list Jade นะครับผม Jade นี้จะต้องอยู่ระดับ S แน่นอน โอเค ข้อดีอย่างที่หนึ่งนะครับผมก็คือ damage ที่น่าประทับใจ ข้อดีอย่างที่สองก็คือศัตรูที่โดนเรายกลอยกลางอากาศเนี่ยเขาจะลอยนานมาก ข้อดีอย่างที่สามก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายจะแรง และจะผลักศัตรูออกนอกวงถ้าอยู่ในวงหลังๆนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะเซตศัตรูให้เพื่อนต่อ combo ได้นะครับ อย่างเช่น เพื่อนผมกำลัง Merciless อยู่ แล้วผมชาร์จอะไรบางอย่างต่อนั่นเองนะครับผมจะเป็นการต่อท่าที่โหดมากๆ และศัตรูที่โดน Merciless อยู่นะครับจะไม่สามารถลงพื้นได้ นอกจากเขาจะกด F เป็นสกิลที่สามารถหนีได้นั่นเองนะครับผมข้อดีแม่งแบบโคตรโหดอะ <laughs> Merciless และเทคนิคในการเล่น Merciless อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง หนึ่ง สอง โดนศัตรูก็ได้ เราค้างไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วเรากดคลิกขวานะครับ เพื่อลงมาแบบนี้ก็ได้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า มันสะดวกมากๆคือเราไม่ต้องแบบปิ้งให้โดนก็ได้ อ่าเราจะปล่อย แบบ ไม่โดนก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเรามาปล่อยตอนหลังโดนก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วมันจะมีเทคนิคในการเล่น Merciless ก็คือเราจะปล่อยฟ้าไปทางอื่นแล้วปล่อยทองมาหาศัตรูแบบนี้ ผมปล่อยฟ้าไปทางนู้นนะ แล้วค่อยปล่อยทองตอนหันกลับมาแบบนี้ อ่าวิธีในการทำนะครับให้กด ดับเบิลยู ค้างไว้ตลอดเวลานะครับ เราหันจอไปทางไหนตัวละครปล่อยฟ้าไปทางนั้น แล้วค่อยหันทองกลับมา แต่ว่ามันต้องใช้แบบเขาเรียกอะไรนะการกะระยะแล้วก็ ประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงนะครับ คือพูดตรงๆว่า Merciless เนี่ย มันเป็นอาวุธที่ดูเหมือนใช้ง่ายนะ มันก็ไม่ใช่อาวุธที่แบบ ผมถนัดอะเออเห็นว่าผมมันหันฟ้ากลับมาในจังหวะที่ศัตรูแบบ ผมยังหันกลับมาในจังหวะที่เป็นฟ้าอยู่เลยเอาเป็นว่าลองฝึกกันดูนะครับแต่ว่าใน teamfight เนี่ย คือคุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมศัตรูมี Merciless สองคนนะครับผมบอกเลยไม่ต้องลงพื้นนะครับผม ตายเนี่ยนั่น ตายใน Merciless อะไรโอ้โหแม่งโคตรเถื่อน
โอ้โห
อันเนี้ยตีเต็มแล้วก็
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห ครบเซต Merciless Dragon Light
นี่เป็น Jade ที่ดีมากๆเลยนะครับผมระยะโจมตีกว้างแรง ซี ซี ดันศัตรูต่อ combo ได้แม่งเอา สาม เอส ไปเลย โอเคครับผมสำหรับ Merciless ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้มาที่ข้อสุดท้ายกันนะครับข้อสุดท้ายก็คือการหนีด้วยกระบองนะครับวิธีการหนีด้วยกระบองนะครับอย่างเช่นคุณผู้ชมแบบเลือดน้อยอยากออกมาฮิลหรือว่าอยากออกมาหลบนะครับให้ชาร์จหนึ่ง สองคลิกซ้าย ชาร์จหนึ่ง สองคลิกซ้าย เราจะสามารถ ดิ้นออกมาข้างนอกได้นะครับโดยที่ศัตรูจะไม่สามารถสลิงงักเราได้ นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็ผมเนี่ย ผมว่าทุกคนถ้าเล่นแรงสูงๆขึ้นเนี่ยน่าจะเจอเทคนิคกระบองอันนี้นะครับที่เอาไว้หนี ก็น่าจะรู้ดีว่ามันสลิงหยุดไม่ได้นั่นเองนะครับแต่วิธีแก้ทางก็มีนะครับอย่างเช่น ตอนที่ศัตรูเขากำลังขึ้นมาเนี่ย จังหวะนี้ ถ้าเราสลิงไปดักหน้าแล้วกดแพรี่เขาจะล่วงทันทีเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเวลาผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้เทคนิคนี้เนี่ยก็จะหัวร้อนเลยนะครับสลิงตามมาจนหัวร้อน <laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเผื่อว่าเรากำลังชาร์จอยู่แบบเนี้ยแล้วศัตรูเขาปล่อยขาวมานะครับเราลงไปตีเขาต่อได้เลย อ่ามันเป็นการพลิกแพลงนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปกระบองนะครับเป็นคลิปที่คุณผู้ชมขอเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ในที่สุดได้ทำแล้วสักทีนะครับถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มี pro player ของกระบองหรือว่ามีเทคนิคไหนที่อยากมาแชร์ก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมานะครับผมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ขออะไรมากครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอาวุธอันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมากๆเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ